Hello all director of the board. My name is Chayani Thongtip and this person Kisana Rattanakajang. We are representative from accounting branch at Southern Technological College S T E C. Welcome to present the project and innovative invention Fun Hint Game with Basic Accounts. The objective of, of this research are as follows. Number one, to create an invention of a fun hint game with basic accounting as a learning medium in introductory accounting. Number two, to apply knowledge from basic accounting to be applied in project preparation. And number three, to create harmony and use free time to benefit and be able to work together as a team. โครงการเกมใบ้คำหรรษากับวิชาบัญชีเบื้องต้น เกิดจากสมาชิกในกลุ่มได้ศึกษาเกี่ยวกับวิชาบัญชีในหลักทฤษฎี ซึ่งเป็นพื้นฐานของผู้เรียนอยู่แล้ว สมาชิกในกลุ่มจึงเห็นคำศัพท์วิชาบัญชีนั้นมีมากมาย จึงนำคำศัพท์มาประยุกต์เป็นเกมที่สอดคล้องกับวิชาบัญชีค่ะ ดังนั้นสมาชิกในกลุ่มจึงได้ประดิษฐ์เกมใบ้คำหรรษากับวิชาบัญชีเบื้องต้น ขึ้นมาโดยใช้คำศัพท์ทางการวิชาบัญชี เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความสนใจทางการบัญชีมากขึ้น สมาชิกในกลุ่มจึงคิดว่าเกมใบ้คำหรรษากับบัญชีเบื้องต้น สามารถทำให้เกิดประโยชน์และความสนุกได้ในเวลาเดียวกันค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงการ หนึ่ง เพื่อสร้างสิ่งประดิษฐ์เกมใบ้คำหรรษากับวิชาบัญชีเบื้องต้น เป็นสื่อในการเรียนวิชาบัญชีเบื้องต้น สอง เพื่อนำความรู้จากวิชาบัญชีเบื้องต้นมาประยุกต์ใช้ในการจัดทำโครงการ สาม เพื่อให้เกิดความสามัคคีและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และสามารถทำงานร่วมกันเป็นทีมได้
หลักการทำงานและกระบวนการจัดทำโครงการเกมใบ้คำหรรษากับบัญชีเบื้องต้น สมาชิกได้นำวิชาบัญชีมาประยุกต์ใช้โดยนำเนื้อหาเกี่ยวกับบทบัญชีทั้งห้าหมวด ซึ่งประกอบไปด้วย หมวดที่หนึ่งสินทรัพย์ หมวดที่สองหนี้สิน หมวดที่สามทุน หมวดที่สี่รายได้ และหมวดที่ห้าค่าใช้จ่าย โดยเลือกคำศัพท์ในแต่ละหมวดหมวดละสิบคำ เพื่อใช้ในการประกอบเล่นเกม
กติกาและวิธีการเล่นเกม แบ่งผู้เล่นออกเป็นสองทีม ทีมละสี่คน โดยกำหนดให้เป็นทีม เอ และทีม บี เริ่มเกมให้ทีม เอ เป็นทีมที่เริ่มก่อน โดยส่งตัวแทนมาจับลูกปิงปองเพื่อเลือกหมวดบัญชี เมื่อได้หมวดบัญชีแล้ว ให้ผู้เล่นคนที่หนึ่งจับคำศัพท์ที่อยู่ในกล่อง โดยให้ผู้เล่นคนที่หนึ่งใบ้คำศัพท์ที่อยู่ในมือให้ผู้เล่นคนที่สองเป็นคนตอบ ในการใบ้คำศัพท์ ผู้เล่นห้ามพูดคำศัพท์ที่อยู่ในมือนั้นออกมา เมื่อผู้เล่นคนที่สองตอบถูกแล้ว ให้พูดคำศัพท์ที่ตอบนั้นอีกครั้ง เช่น คำตอบคือ ค่าเช่า ค่าเช่า หลังจากนั้นให้ผู้เล่นคนที่สองจับคำศัพท์เพื่อใบ้ให้กับคนที่สามตอบ เมื่อคนที่สามตอบถูกแล้วให้พูดคำศัพท์ของคนที่สองและของตัวเองอีกครั้ง เช่น คำตอบคือ ค่าไฟฟ้า ค่าเช่า ค่าไฟฟ้า จากนั้นให้ผู้เล่นคนถัดไปเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนครบเวลาที่กำหนด ทีมใดที่ได้คำศัพท์เยอะที่สุดเป็นฝ่ายชนะค่ะ
ประโยชน์ที่ได้รับจากโครงการ หนึ่ง เพื่อสร้างสิ่งประดิษฐ์ เกมใบ้คำหรรษา
ส่วนไม่ต้องเร่งเร็ว
ใจเย็นๆช้าๆช้าๆ
ส่วนไม่ต้องเที่ยง
เอาไหม ประโยชน์ที่ได้รับจากโครงการ หนึ่ง เพื่อสร้างสิ่งประดิษฐ์เกมใบ้คำหรรษากับบัญชีเบื้องต้น สอง เพื่อนำความรู้จากวิชาบัญชีเบื้องต้นมาประยุกต์ใช้ในการจัดทำโครงการ สาม เพื่อให้เกิดความสนุกสนานและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และสามารถทำงานร่วมกันเป็นทีมได้ สรุปผล หนึ่ง ในการจัดทำโครงการเกมใบ้คำหรรษากับวิชาบัญชีเบื้องต้น ผู้ที่จัดทำโครงการได้พัฒนาขึ้นมาเป็นสื่อการเรียนรู้ ได้รับการประเมินจากผู้เชี่ยวชาญสามท่าน คุณภาพของเกมใบ้คำหรรษา มีความเหมาะสมอยู่ในระดับมาก เนื่องจากผู้จัดทำเกมใบ้คำหรรษากับบัญชีเบื้องต้นได้ศึกษาข้อมูลมาเป็นอย่างดี มีการวางแผนอย่างเป็นระบบ และได้รับคำแนะนำจากอาจารย์ที่ปรึกษา ในการสร้างเกมใบ้คำหรรษากับบัญชีเบื้องต้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี สอง คุณภาพของเกมใบ้คำหรรษากับบัญชีเบื้องต้น มีคุณภาพอยู่ในระดับมาก เนื่องจากเกมใบ้คำหรรษาได้รับการตรวจสอบจากผู้เชี่ยวชาญสามท่าน และผู้จัดทำได้ทำการปรับปรุงตามคำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญ มีผลทำให้เกมใบ้คำหรรษากับบัญชีเบื้องต้นมีคุณภาพอยู่ในระดับดีมาก สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ สาม ความพึงพอใจของผู้เล่นเกมใบ้คำหรรษากับบัญชีเบื้องต้น มีความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก เนื่องจากเกมใบ้คำหรรษากับบัญชีเบื้องต้น มีความน่าสนใจในการออกรูปแบบเกม ผู้เล่นเกิดความสนุกสนานและได้ทบทวนในบทเรียน ได้ทบทวนบทเรียนจากการเล่นเกมสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ